นี่ค่ะทุกคนไส้กรอกอีสานค่ะ นี่โรยพริกลงไปอุ้ยเป็นตาแซ่บแฮงค่ะ มีแบบเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวนะคะ ผสมกันค่ะ ไส้กรอกอีสาน ของแม่ใหญ่นะคะ ข้างในเป็นข้าววุ้นเส้นแล้วก็หมู อันนี้น่าจะเปรี้ยว จะมีรสเปรี้ยวนิดนึงค่ะทุกคนพอดีกิน พอดีแซ่บเลย ของเราเองนะคะ ของแม่ใหญ่มาขอเองทุกคน ใครอยากกินก็ทักมานะคะ พริก ขิงหมด มีแค่นี้ขิง กินกับขิงพี่น้อง เข้ากันเข้า ขออนุญาตใช้มือ ไส้กรอกหมูพี่น้องไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมู
ได้หยังมากินเนาะแม่ใหญ่
ไส้กรอกพ่อนายอ่ะ
ไส้กรอกโอ้กินน้ำดีกว่า อัดคลิปบอก สวัสดีครับวันนี้มาขอกินน้ำแม่ใหญ่ อีกเนี่ยเด้อครับ เด้อโอ้ไส้กรอกบ่แม่ ไส้กรอกอีสานนะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แซ่บเนาะพ่อใหญ่ พี่น้อง เสียบพริกลงไป แซ่บ
กินไม่เรียกเลย
อันนี้ทอดเอานะคะทุกคน จะได้ขิงหมด
ลองกินกับกระเทียมดูไหม เอาไหมกระเทียม
ทำนี่แหละ ย่านเบิด ทำนี่แหละพี่น้อง
บีให้พี่น้องเบิ่งนะ
หอม
หอมนะ ไปก่อนเด้อ แซ่บ
อันไม่เปรี้ยวจะหอมพริกไทยมากเลยค่ะทุกคน หอมจนแมวอยากนำ